มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองวันชิวๆ วินชวิณ หวานใจของเบลล่า หล่อทะลุกางเกงช้าง มาเดินซื้อของกิน ผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งแชร์คลิปของนักธุรกิจตระกูลดังวินชวิณ หวานใจนางเอกสาว ตัวท็อปเบลล่าราณีในวันสบายๆนะคะ แต่ว่าหล่อทะลุกางเกงช้างดูสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบเลยค่ะ ได้มาเดินซื้อของกินแบบสบายๆ งานนี้คอมเมนต์หลายคนอดจะส่องสายตามองหานางเอกคนสวยอย่างเบลล่าไม่ได้นะคะ สองวันชิวๆของวินชวิณหวานใจเบลล่าหล่อทะลุกางเกงช้าง มาเดินซื้อของกินชิวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ